สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ AwakeNing Love Tarot กับหนิงนะคะ กับซีรีส์ Love Situation สถานการณ์ความรักประจำเดือนค่ะ นี่เราก็มาถึงเดือนพฤศจิกายนกันแล้วนะคะ ในเดือนนี้ไพ่ที่ออกมาต้อนรับทุกคนเลยก็คือ Blessing ใบนี้ค่ะ การอวยพรนะคะ บอกเลยว่าทุกคนที่ได้มาเจอคลิปนี้นะคะ คุณกำลังได้รับพรค่ะ พรจากจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามที่คุณนับถือเลยนะคะ พรนั้นเนี่ยอาจจะเป็นการเยียวยาที่ค่อยๆทำให้คุณรู้สึกเบาใจ หรืออะไรๆก็คลี่คลายลงได้ การเริ่มต้นใหม่เข้ามา หรือได้คำตอบที่เรารอคอยมานาน ไม่ว่าจะอะไรก็ตาม สิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆกำลังที่จะเข้ามาในชีวิตของทุกคนหลังจากนี้แล้วนะคะ แล้วก็หมายเลข 44 เนี่ยยังเป็นเลขของความมั่นคง การคุ้มครอง ต่อให้ช่วงที่ผ่านมา ทุกคนเจออะไรมาจะแย่แค่ไหน แต่เดือนนี้ต่อจากนี้ไป คุณจะเริ่มเห็นแสงสว่าง เห็นความมั่นคงกลับเข้ามาในหัวใจ ให้เราได้ชุ่มชื่นหัวใจกันอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ เปิดใจรับพรที่จักรวาลเตรียมไว้ให้ทุกคนได้เลยค่ะ ก็ก่อนที่จะไปเปิดไพ่นะคะขอขอบคุณทุกคนจากใจเลยค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์กด Subscribe นะคะ รวมถึงทุกๆช่องทางที่สนับสนุนกันเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการดูดวงส่วนตัว หรือว่า Super Thanks หรือว่าที่สนับสนุนเข้ามาทางบัญชีนะคะ ก็สิ่งเหล่านี้เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่า สถานการณ์ความรักของทุกคนในเดือนพฤศจิกายนนี้ ปี 2568 จะเป็นยังไงกันบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีกับคนโสดชาวธาตุไฟค่ะ ก่อนอื่นเลยขอให้คุณนะคะ โฟกัสมาที่ไพ่ โฟกัสมาที่คลิปนี้นะคะ ขอดูพลังงานของคนโสดชาวธาตุไฟที่กำลังดูอยู่ Eight of Pentacles Two of Cups Three of Wands พลังงานของคนโสดชาวธาตุไฟ ช็อก Key on a Ring Grounding Energy ของคนโสดชาวธาตุไฟนะคะ ในตอนนี้รู้สึกว่าคุณค่อนข้างโฟกัสอยู่กับการทำงานทำเงิน สร้างอนาคตความมั่นคงของตัวเองมากๆเลยนะคะ คุณบางคนอาจจะเพิ่งมีการเปลี่ยนงานมา เปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตอะที่อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เลย หรือเป็นอะไรที่ไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะทำว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ หลังจากการเปลี่ยนแปลงนี้ตอนนี้คุณค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะขมักเขม้นกับการทำตรงนี้นะคะ นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะ แต่ก็มองว่าหลักๆแล้วอะเป็นเรื่องของการทำงานการสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองนะคะ ใน part อดีตไพ่ Two of Cups ดูเหมือนว่าคุณเคยมีความรู้สึกดีๆกับใครสักคนหนึ่งนะ เป็นความรู้สึกดีๆที่เป็นแบบ รู้สึกผูกพันเชื่อมโยงกับคนคนนั้น แต่ไพ่มันดีนะ มันไม่ได้เศร้าอะ มันเป็น part อดีตแต่มันไม่ได้เศร้า เหมือนกับว่า คุณน่ะรู้อยู่แก่ใจว่า เออเราอะมีใจผูกพันเชื่อมโยง รักชอบคนคนหนึ่งมากๆ แต่ ตอนนี้ถ้ามันไม่เกิดขึ้น ก็ไม่เป็นไรทำงานก่อน <laughs> ประมาณนี้นะที่รู้สึกได้ คือมันเป็น energy ของการที่แบบเออรู้ว่าเหมือนรู้ใจตัวเองว่าเออเราเคยมอบหัวใจให้ใครไป แล้วตอนนี้ก็ยังอยู่ตรงนั้น ความรู้สึกมันยังดีอยู่ แต่มันไม่ใช่กับการที่แบบจมปลักอยู่กับ คนคนนั้นน่ะ แต่มันไม่ใช่ความรู้สึกที่คุณไปผูกโยงตัวเองแบบผูกติดกับคนคนนั้น เสียทีเดียว คือคุณสามารถที่จะแบบอยู่กับตัวเองได้ เออแต่ว่า รู้แหละว่า ความรู้สึกส่วนหนึ่งมันยังรู้สึกดีกับคนคนนั้นอยู่ ถึงแม้ว่าเรื่องราวในตอนนี้ มันอาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่คาดคิดหรืออย่างที่ควรจะเป็น ส่วนมุมมองที่คุณมองในความสัมพันธ์กับความรักเนี่ย สามไม้กับ grounding คือมันเป็น energy ที่แบบคุณก็ไม่ได้ยอมแพ้หรือยอมจำนนต่อแบบความสิ้นหวังในความรักขนาดนั้น แต่เหมือนกับว่าคุณ grounding ได้หมายถึงว่าค่อนข้างมีความมั่นคง ในตัวตนของตัวเอง ในจิตใจในเส้นทางทางเลือกของตัวเอง นะคะ มีการเติบโต คุณยังคงมองหาความมั่นคงให้กับความสัมพันธ์น่ะ หมายความว่าความรักที่จะเข้ามาในอนาคตเนี่ย คุณมองว่าความรักนั้นจะต้องเป็นความรักที่ให้ความรู้สึกอบอุ่นมั่นคงปลอดภัย และเติบโตไปด้วยกัน ยังเป็น energy ของการเหมือนยังเปิดรับอยู่นะ เปิดความรักอยู่ แต่ไม่ใช่ว่าเปิดแล้วเป็นใครก็ได้แต่ต้องเป็นคนที่ มีความคิดความอ่าน มีมุมมอง อะไรที่เสมอกัน หรือศีลเสมอกัน เติบโตไปด้วยกันได้ สร้างความมั่นคง เรื่องการงานอาชีพอะไรส่งเสริมกันได้ คือประมาณว่า ถ้าคุณจะต้อง ปรับเปลี่ยนตัวเองโดยที่ไม่เป็นตัวของตัวเอง เพื่อให้มีความรักอ่ะ เนี่ยไม่ใช่คุณแล้ว มันจะไม่เป็นแบบนั้นประมาณนี้ ก็จากพลังงานที่ขึ้นมานะคะ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ธาตุดินเมษสิงห์ธนู <laughs> ธาตุดินก็พฤษภ กันย์มังกร แล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ มาดูกันว่าสถานการณ์ความรักในเดือนพฤศจิกายนนี้ ของคนโสดชาวธาตุไฟเป็นยังไงบ้าง จะมีคนเข้ามาเป็นความรักไหม มีคนเข้ามาเป็นความรักให้กับคนโสดชาวธาตุไฟไหม โอ้ มีโอกาสนะ Two of Wands นะคะ The Wheel of Fortune Ace of Pentacles Nine of Cups King of Wands Page of Cups Ten of Cups Queen of Swords ขอขยายสองไม้นิดนึง Two of Wands ขยาย Two of Wands ได้ Nine of Pentacles Hangman แล้วก็ Justice ดูเหมือนว่าสำหรับคนโสดชาวธาตุไฟ คุณอาจจะได้เริ่มไม่โสดแล้วนะ Two of Wands นะคะ มองว่าสถานการณ์ในเดือนพฤศจิกายนนี้จะมีคนเข้ามา อาจจะเป็นคนที่เขามองคุณอยู่แล้ว หรือติดตามตามติดคุณส่องคุณในโลกออนไลน์ก็ได้อาจจะเป็นคนทางไกลหรือคนที่แบบส่องช่องทางหลักผ่านออนไลน์ หรือคุยกันผ่านออนไลน์มองว่ามันอาจจะเป็นคนที่คุณเคยพบเจอมานะ รู้สึกอย่างนี้นะ เพราะว่ามันมีไพ่ของคนคนนี้อาจจะเป็นคนโสดโสดมานาน แล้วก็มีไพ่ Hangman เนี่ยมันเป็นไพ่ของการที่แบบหยุดชะงักหยุดนิ่งกันไป แต่ว่ายังคงมองมองอยู่ตลอด อาจจะเป็นคนที่เคยมีสถานะต่อกัน เช่น คนคุยหรือคนรักเก่าก็ได้นะคะ แต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาหรือตอนนี้ก็ตามเนี่ยคนคนนี้ค่ะ เขาอาจจะยังอยู่ในชีวิตคุณคนโสดชาวธาตุไฟ แต่เขาอาจจะมองคุณในฐานะที่เปลี่ยนไป เช่นนะ จากที่เคยเป็นคนคุยเก่าหรือว่าคนรักเก่า ในช่วงเวลาหนึ่งที่ผ่านมาก่อนหน้านี้เขาอาจจะมองคุณในฐานะที่เป็นเพื่อน คือที่ไม่ใช่สถานะเดิมอะรู้สึกอย่างนี้ เนี่ยมันให้ความรู้สึกของการเฝ้ามอง มองเพื่อประเมินพิจารณาว่าจะก้าวเข้ามา บอกความในใจดีไหม ก้าวเข้ามาบอกว่ายังชอบอยู่นะ หรือเปล่า แต่คือภายนอกเขาดูเหมือนแบบไม่สนใจ ไม่สนใจคุณ เป็นคนใหม่ได้ไหม เป็นคนใหม่ได้ไหม อาจจะ แต่รู้สึกว่ามันอาจจะเป็นคนที่คุณน่ะ เกี่ยวข้องอยู่แล้ว ถ้าเป็นคนใหม่ก็อาจจะแบบได้เริ่มมีการรู้จักอยู่แล้ว อยู่ในความเป็นเพื่อน หรือมีมิตรภาพต่อกันอยู่ มาดูไพ่สำหรับนี้ขยายเพิ่มเติมนะคะ คนที่จะเข้ามาเป็นคนที่เขาอยู่ในชีวิตคุณอยู่แล้วนะ ไม่ว่าจะนานหรือไม่นานก็ตามนะคะ มีการสืบส่อง ความเป็นตัวตนของคุณผ่านโลกออนไลน์ได้ Caution Find out more information don't overwork yourself เนี่ยไพ่ใบนี้บอกว่าเขาคนนี้ศึกษาเรียนรู้คุณ เก็บข้อมูลคุณจากโลกออนไลน์ เพื่อเหมือนกับว่า คล้ายๆกับประเมินว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเขาพร้อมแล้วเขาจะก้าวเข้ามาทำความรู้จักกับคุณมากขึ้น หรือเปิดเผยหัวใจว่าเขาชอบคุณมากกว่าเพื่อนมากกว่าคนรู้จักเนี่ยเขาจะได้แบบรู้สึกปลอดภัยไงเขาเหมือนกับเขาค่อยๆมองสังเกตศึกษาคุณจากทางไกลจากระยะไกลมาระยะหนึ่งนะคะ คนคนนี้นะ ไม่ใช่ที่จะแบบทำอะไรแบบผลีผลาม ส่วน energy ของคนโสดชาวธาตุไฟเองนะคะ ได้ไพ่ Nine of Cups 9 ถ้วยเนี่ย เป็น energy ของคนโสดนะที่ยังแบบเหมือนยังสนุกสนาน enjoy กับการใช้ชีวิต แล้วก็เปิดโอกาสเปิดใจตัวเองอยู่นะคะ รู้สึกอย่างนี้ว่า คุณอยู่ในช่วงจังหวะที่มีความสุขกับตัวเองมากๆ กับสังคมรอบตัวกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวเองมีในตอนนี้ ทั้งในเรื่องของการงานครอบครัวเพื่อนฝูงอะไรต่างๆ หรือแม้แต่แบบช่องทางโอกาสในเรื่องของการงานหรืออื่นๆที่เข้ามาในตอนนี้นะคะ และมองว่าถ้าวันหนึ่งในเดือนนี้เนี่ยที่เขาคนนี้จะแสดงตัวออกมาเนี่ย คุณก็มองว่า ก็ดี <laughs> ก็ศึกษาไป ก็ enjoy ไป Move on someone is unavailable a waste of time it's over เหมือนแต่ว่าจากข้อความมันอาจจะ ข้อความเนี่ยมันอาจจะดูเหมือนไม่สนใจเนาะ แต่มองว่าความรู้สึกของคนธาตุไฟเองที่มีต่อคนคนนี้หรือสถานการณ์ในเดือนนี้นะคะ ไม่ว่าในเดือนนี้คนคนนี้เขาจะแสดงตัวไหมหรือต่อให้ไม่มีใครเข้ามา คนโสดชาวธาตุไฟเองก็สามารถที่จะ move on ไปได้ก็คืออย่างที่บอกอะ enjoy กับการใช้ชีวิตในตอนนี้ อยู่แล้วไม่เดือดร้อนอะไร ประมาณนี้ มีความสุขกับตัวเอง มีความสุขกับงานกับครอบครัวกับเพื่อนฝูงอะไรต่างๆ ถ้ามีคนเข้ามาหรือคนคนนี้เขาแสดงตัวว่าสนใจคุณมากกว่าเพื่อนและไม่อยากจะแอบอีกต่อไปแล้วเนี่ย คุณก็เปิดโอกาสนะ คุณเปิดประตูให้เขา แล้วก็ให้เขาก็คือศึกษาดูใจกันไป ให้เขาแบบเก็บข้อมูลเพิ่ม เปิดประตูให้แหละ ใต้สำรับเนี่ยเปิดใจ ตัวคนธาตุไฟเองคุณก็เปิดใจเนาะ มันไม่มีอะไรต้องเสียใช่ไหม ก็เปิดใจ นี่สิ่งที่เขาสถานการณ์ที่มันอาจจะเกิดขึ้นในเดือนนี้นะคะ เหมือนกับคุณอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นจังหวะของโชคชะตาที่โชคชะตาจะทำงานให้คุณแล้ว ในเรื่องของความรัก ไม่ว่าคนคนนี้จะเป็นใครก็ตามคนที่จะเข้ามานะคะ จะเหมือนกับโชคชะตาจะผลักให้เขาอะเข้ามาในชีวิตคุณแล้ว เนี่ยAce of Pentacles 1เหรียญมาติดกับเด็กถือถ้วยเนี่ย เหมือนกับว่าโชคชะตาจะผลักให้คนคนนี้เขาเข้ามายื่นถ้วย ยื่นโอกาส เพื่อขอที่จะมอบโอกาสทางความรักให้กับคุณ ขอโอกาสนะอะไรเงี้ย เขาจะมีการแสดงออกถึงความจริงจังและจริงใจ จริงๆ ที่แบบจับต้องได้อะมันจะรู้สึกเหมือนโชคชะตาผลักเข้ามา ในตอนที่คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่ต้องการความรักสักเท่าไหร่ แต่ก็เปิดโอกาสนะ เปิดโอกาสที่จะมองที่จะพิจารณา ขอไพ่ขยายเพิ่มเติม The Wheel of Fortune กับ Ace of Pentacles เป็น Knight of Pentacles นะคะ Five of Pentacles Nine of Pentacles แล้วก็มี Ace of Cups ด้วย1ถ้วย ตรงนี้บอกว่าสถานการณ์ในเดือนนี้มันจะเป็นช่วงที่ เหมือนถึงจังหวะแล้วแหละที่ โชคชะตาฟ้าเปิดในเรื่องของความรักให้กับคนโสดชาวธาตุไฟแล้ว ที่จะมีคนไม่ว่าจะคนเก่าคนใหม่ ที่แต่น่าจะรู้จักมาแล้วไม่นานก็ช้า เอ๊ะไม่นานไม่รู้จักมานานก็เพิ่งรู้จักก็ได้นะ ที่คนคนนี้ค่ะ เขาจะเริ่มมีการขยับเข้ามาเข้าใกล้คุณมากขึ้น ขยับเข้ามาเหมือนพยายามสร้างโอกาสหรือเสนอตัวเข้ามาให้คุณได้รับรู้ว่าเขาอะรู้สึกยังไงกับคุณ รู้สึกกับคุณมากกว่าเพื่อนนะ ไพ่ขยายตรงนี้นะคะ แต่ว่าการเข้ามาของคนคนนี้เขาอาจจะแบบค่อยๆมาแบบช้าๆแต่มั่นคง อาจจะเข้ามาช่วยเหลือหรือประคับประคองคุณ support คุณในยามที่คุณลำบาก ผมว่ากับไพ่5เหรียญใบนี้ค่ะ มันคือ energy ของการที่ ไม่ว่าจะยามที่คุณมีความสุข สบายใจดีหรือยามที่คุณลำบาก เดือดร้อน หรือเหนื่อยล้าอะไรก็ตามเนี่ย คนคนนี้เขาจะอยู่เคียงข้างคุณ เขาอาจจะแบบแสดงความจริงจัง ความจริงใจกับคุณด้วยการที่แบบอยู่เคียงข้างคุณ support คุณ อาจจะเป็นในเรื่องของการเงินหรือ support ทางใจก็ได้ นะคะ โทนโดยรวมพลังงานรวมของเดือนนี้เนี่ยเป็นไพ่10ถ้วย นะมองว่าสถานการณ์ในเดือนนี้นะคะ กับคนคนนี้เนี่ย คุณจะรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่อบอุ่นอะอย่างที่บอกว่าคนคนนี้เขาจะพิสูจน์ตัวเองด้วยการที่จะอยู่เคียงข้างคุณ support ช่วยเหลือคุณทั้งยามทุกข์ยามสุข แล้วคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่า เหมือนมีเขาอยู่ตลอดอยู่เคียงข้างเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันมันเป็นความสบายใจความสุขแบบเติมเต็มเต็มอิ่มอะ เหมือนคุณรู้สึกว่า ชีวิตมันมีความสุขอยู่กับตัวแล้วไม่ต้องมองหาที่ไหนแล้วอะ มันอาจจะฟังดู เวอร์ไปนิดนึงนะแต่ว่า เชื่อเถอะว่าเนี่ยมันคือช่วงเวลาของคุณที่คุณคู่ควรที่จะได้รับมันเพราะว่าคุณทำงานกับตัวเองมามากพอแล้ว และเนี่ยจะเป็นรางวัลให้กับคุณนะคะเป็นของขวัญเป็นรางวัลเหมือนเป็น เรื่องราวดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตในเรื่องของความรักให้กับคนโสดชาวธาตุไฟแล้วล่ะ King of Wands นะคะในเรื่องของอุปสรรคหรือความท้าทายกับสถานการณ์ความรักในเดือนนี้ ขยายได้ Three of Cups Six of Swords แล้วก็ Hangman มองว่าความท้าทายหรืออุปสรรคในสถานการณ์ในเดือนนี้คือ คุณอาจจะกลัวว่าคุณจะควบคุม หรือปรับสมดุลในเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนนี้ไม่ได้อย่างที่ใจต้องการ แล้วก็ อาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ของ เพื่อนของการเป็นเพื่อนหรือการเป็นคนรู้จักกันอะไรเงี้ยที่แบบจากเป็นเพื่อนแล้วก็จะเปลี่ยนไปเป็นอีกสถานะหนึ่งอีกมุมมองหนึ่ง มันเหมือนกับว่า อาจจากเพื่อนหรือคนรู้จักเนี้ยพอจะเป็นมากกว่านั้นอ่ะ มันจะต้อง คุณอาจจะรู้สึกว่ามันจะต้องมีอีกมุมมองหนึ่งอ่ะที่อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้แล้วคุณอาจจะกลัวว่าถ้าเปลี่ยนสถานะ แล้วคุณจะไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้เช่น คือจะเป็นเพื่อนกันสนุกสนานพูดคุยอะไรเงี้ยมันก็ไม่มีอะไรมันเป็นอะไรที่บริสุทธิ์ใจต่อกันแต่พอจะเป็นมากกว่าเพื่อนคุณกลัวว่าถ้าวันหนึ่งมันมีปัญหาเกิดขึ้น แล้ว สุดท้ายแล้วอาจจะต้องแบบแยกห่างหายกันไป หรือเสียความเป็นเพื่อนเลยก็ได้ อันนี้ยกตัวอย่างนะคะ แต่หลักๆแล้วคือคุณกลัวว่ามันจะไม่สามารถแบบ ไปต่อได้ ถ้าวันหนึ่งมันมีอะไรผิดพลาดขึ้นมา มากกว่า มันคือความกังวลหรือความท้าทายที่แบบคุณจะต้องก้าวข้ามมันให้ได้ บทสรุปของสถานการณ์ในเดือนนี้เป็นเด็กถือถ้วย ขยายได้ Five of Pentacles Four of Swords Knight of Swords แล้วก็ Three of Cups มองว่า บทสรุปของสถานการณ์ในเดือนนี้นะคะ มันยังเป็นช่วงของการเริ่มต้นนะที่แบบค่อยๆ ที่จะได้แสดงออกถึงความรู้สึกต่อกัน ผ่านการแบบช่วยเหลือ support เคียงคู่เคียงข้างกันทั้งยามทุกข์ยามสุขยามที่แบบ สบายใจ หรือการแบบ ไปนู่นมานี่ อะไรต่างๆ ในชีวิตอะค่ะ มองว่ามันยังเป็นช่วงของการที่แบบค่อยๆ เปิดเผยใจ เปิดเผยความรู้สึกมากกว่า เป็นช่วงที่ให้ตัวคนโสดชาวธาตุไฟเองได้ค่อยๆ คลายการ์ดของตัวเองลง คุณอาจจะแบบ ด้วย energy ของคุณน่ะ คุณอาจจะมีการตั้งการ์ดเล็กๆ เพราะว่าคุณก็มีมุมมองว่าคนที่จะเข้ามาเขาจะต้อง มีศีลเสมอกันกับเรานะ มีความคิดความอ่านมุมมอง อะไรที่แบบเป็นไปในทิศทางเดียวกัน รู้สึกอบอุ่นปลอดภัยสบายใจอะไรประมาณนี้นะคะ การที่แบบเหมือนมีขีดเส้นหรือมาตรฐานของตัวเองเนี่ยมันก็อาจจะคล้ายๆกับมันเป็นเส้นบางๆ ระหว่างการตั้งการ์ดอยู่นิดนึงอะ จังหวะในเดือนนี้ค่ะ มันอาจจะเป็นช่วงที่แบบให้คุณค่อยๆ ลดการ์ดของตัวเองลง แล้วแบบเป็นการค่อยๆ แสดงออกความรู้สึกของการเริ่มต้นความสัมพันธ์เริ่มต้นทำความรู้จักคนคนนี้ในอีกสถานะหนึ่ง เหตุการณ์เรื่องราวมันอาจจะยังแบบค่อยเป็นค่อยไป ไม่ได้มีอะไรหวือหวา แต่ว่ามันก็สามารถมันยังเป็นการอะไรที่แบบยังดำเนินไปนะหมายถึงว่ามันมีความชัดเจนเกิดขึ้นล่ะ ว่า กับคนนี้มันเป็นความรู้สึกที่พิเศษขึ้นนะพิเศษขึ้นจากเดิมจากความเป็นเพื่อนหรือคนรู้จักแล้วนะคะ มันชัดเจนมันมีทิศทางที่ชัดเจนที่จะมุ่งหน้าไป แต่ว่ามันอาจจะเป็นบรรยากาศของการที่แบบยังคงนิ่งๆ สงบสงบอยู่ไม่ได้มีอะไรหวือหวามากมาย เนี่ยมันเป็นอาจจะเป็นช่วงที่คุณอาจจะเจอมีปัญหาความเครียด ความเหนื่อยล้าอะไรบางอย่าง หรือการขัดสนเรื่องการเงินก็ได้นะคะ อย่างที่บอกว่าคนคนนี้เขาจะพิสูจน์ตัวเองด้วยการอยู่เคียงข้างคุณ support คุณ หรือบางคนอาจจะมีการเรื่องของการ support ทางการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็ได้ คำแนะนำสำหรับคนโสดชาวธาตุไฟนะคะ ขยาย Queen of Swords ได้ Two of Cups Seven of Pentacles แล้วก็ Six of Wands คำแนะนำคือ ให้คุณ เป็นตัวของตัวเอง เป็นความจริงของตัวเอง ไม่ อย่าพยายามเป็นตัวตนที่ไม่ใช่เราอะเป็นตัวของตัวเองไพ่ของ Queen of Swords เนี่ยมองว่ามันคือความจริงอะการที่แบบเราชัดเจน ในจุดยืนของเราในตัวเองนะคะแล้วก็ยึด มั่นอยู่บนพื้นฐานของความจริงความซื่อสัตย์ ประมาณว่าสมมตินะถ้าเรื่องของการสื่อสารเนี่ย ด้วย Two of Cups ออกมาเนี่ยเรื่องของการสื่อสารรู้สึกคิดยังไงก็คือให้พูดไปตามความจริง พูดไปตรงๆเลย ยืนหยัดอยู่บนความจริงใช้เหตุและผล มาประกอบ เป็นหลัก ถ้าคุณอย่างเช่นถ้าคุณพิจารณาในแง่ที่ว่าเขาคนนี้ ตรงตามสเปคหรือเปล่าอย่างที่บอกในตอนแรกนะว่าคุณมองหาคนที่แบบมีมุมมองทิศทางเดียวกันหรือศีลเสมอกันเนี่ยค่ะณจุดเนี้ยคุณอาจจะต้องใช้เหตุผลในการพิจารณาก็ได้แล้วค่อยๆดูไปกับ7เหรียญเนี่ยบอกว่าให้ค่อยๆดูไปเฝ้ามองดูไปเรื่อยๆว่าจะเป็นยังไง ให้ คนคนนี้หรือให้เรื่องราวมันค่อยๆคลี่คลายด้วยตัวของมันเอง มาดูที่ไพ่ Oracle เพิ่มเติมนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคนโสดชาวธาตุไฟกับสถานการณ์ความรักในเดือนนี้พฤศจิกายน Co-create นะคะหมายเลข40 Y 31 Treasure Island หมายเลข9ไพ่ออกมาบอกว่า ดูเหมือนว่าสถานการณ์ในเดือนนี้นะคะมันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณกับคนคนนี้อาจจะได้มีการทำอะไรบางอย่างร่วมกัน หรือแบบได้อยู่เคียงคู่เคียงข้างกันในสถานการณ์บางอย่าง ที่มันจะทำให้คุณรู้สึกหนักแน่นมั่นใจหรือมั่นคงได้นะคะรู้สึกอย่างนี้นะ มันเป็นไพ่ ของการร่วมสร้างสรรค์ อะไรด้วยกันแล้วมันสื่อถึงความมั่นคงในความสัมพันธ์ที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ ก็มองว่าสถานการณ์ในเดือนนี้ค่ะมันอาจจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่คุณกับคนคนนี้ได้เข้ามาพูดคุยกันหรือได้มีการช่วยเหลือ support สนับสนุนกันเคียงข้างกันไป ในหลายๆอย่างนะคะ จนคุณอาจจะรู้สึกว่าคุ้นเคยเหมือนครอบครัวก็ได้อยู่เคียงข้างกันเหมือนอย่างที่บอกในตอนไพ่2ใบนี้นะ แล้วก็ why เนี่ย ถ้าคุณมีความกังวลว่า มันจะ work ไหม กับ สมมติจากเพื่อนจากคนรู้จักขยับไปเป็นคนรัก คนที่ชอบพอกันเนี่ย ถ้าคุณมีความกังวลในเรื่องนี้หรือการเปลี่ยนผ่านสถานะตรงนี้เนี่ย ไพ่ใบนี้เหมือนกับอยากให้คุณ ศึกษา เหมือนค่อนข้างจะเหมือนใช้เหตุและผลในการพิจารณา ถ้าคุณมีความกังวลหรือความท้าทายอะไรที่แบบก้าวข้ามผ่านไม่ได้กับความกังวลนี้ค่ะ อาจจะไพ่แนะนำว่าให้มองว่าหาเหตุผลว่าทำไมเพราะอะไรอะไรแบบเนี้ยเราจะต้องทำยังไง why มันคือการเหมือนตั้งคำถามว่าทำไมยังไง แล้วหาคำตอบ ใช่ มันเหมือนกับว่าสถานการณ์ในเดือนนี้จะให้คุณน่ะค่อยๆสังเกต สถานการณ์เรื่องราวของคุณกับคนคนนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็แบบ เนี่ยมันเป็นภาพของการสังเกต แล้วก็ตั้งคำถามว่าโอเค ณ จุดเนี้ยใช่ไหม ตอบโจทย์ไหม อะไรแบบนี้ พฤติกรรมนี้ นิสัยนี้เราจะเข้ากันได้ไหม เพราะอะไร ยังไง แล้วกับไพ่ใบนี้รู้สึกว่า กับ เด็กถือถ้วยแล้วก็1เหรียญเนี่ย เหมือนไพ่จะบอกว่าจังหวะเนี้ยมันจะเป็นจังหวะที่คุณน่ะจะได้รางวัลในเรื่องของความรักแล้ว มันถึงเวลาแล้วอะที่จักรวาลหรือโชคชะตาจะมอบของขวัญให้กับคุณ เป็นสิ่งล้ำค่าสิ่งมีค่ามาในรูปแบบของความรัก อันนี้ก็ใช้วิจารณญาณนะคะ แล้วหมายเลข9เนี่ยยังมองว่ามันเป็นอะไรที่คุณยังคงต้องเรียนรู้ เนี่ยเรียนรู้ไอ้ตรงเนี้ยไปก่อนว่าคนเนี้ยสามารถที่จะอยู่เคียงคู่เคียงข้างคุณได้ไหม ถ้าใช่ถ้าใช่ถ้าตอบโจทย์ครบทุกข้อเนี่ยคนคนนี้ก็เปรียบเสมือนของขวัญที่จักรวาลโชคชะตามอบให้คุณแล้ว เนี่ยมันเป็นภาพของการมอบให้เนี่ยก็มอบให้แล้วก็สมบัติ ไพ่อยากบอกอะไรอีกกับคนโสดชาวธาตุไฟกับสถานการณ์ความรักในเดือนพฤศจิกายนนี้ Accept help ยอมรับความช่วยเหลือ ถ้าในเดือนนี้นะคะคุณมีอะไรบางอย่างที่แบบ เราไม่ไหวจริงๆอะเรารับมือคนเดียวไม่ไหวจริงๆอะมันก็ต้องยอมรับว่าเราอาจจะต้องมีการขอความช่วยเหลือจากคนอื่นบ้างเนาะซึ่งบางทีมันอาจจะเป็นอย่างที่บอกอะมันอาจจะเป็นโอกาสจังหวะที่ โชคชะตาส่งมาเพื่อให้คนคนนี้ได้เข้ามาพิสูจน์ตัวเองในการที่แบบ เข้ามาช่วยเหลือ support คุณในเรื่องนั้นๆด้วย energy ของคนโสดชาวธาตุไฟค่อนข้างแกร่ง มาพอสมควรนะคะคุณแบบ อยู่ได้ด้วยตัวเองอะ จนมันอาจจะชินกับการที่แบบฉันจะผ่านเรื่องนี้ไปได้ด้วยตัวเองอะไรแบบเนี้ยณตรงนี้จังหวะนี้ ลองเปิดโอกาสดูถ้าเกิดว่าเราหาคำตอบไม่ได้หาทางออกไม่ได้หรือมันจนปัญญาแล้วจริงๆเนี้ย แล้วมันตรงกับไพ่ The Wheel of Fortune ด้วยเนี่ยลองนะคะลองเปิดโอกาสรับความช่วยเหลือจากผู้คนรอบข้างดูหรือบางทีอาจจะเป็นคนคนนั้นก็ได้ ไพ่อยากบอกอะไรอีก Rituals ไพ่ใบนี้นะคะเหมือนจะเป็นคำแนะนำเสริมนะว่าให้ตัวคนโสดชาวธาตุไฟเองอะ ยังคงมีกิจวัตร หรืออะไรบางอย่างที่มันเป็นเหมือนพิธีเล็กๆที่สร้างความสุขให้กับคุณได้เช่นเนี่ยถ้าจากหน้าไพ่นะมันคือการแบบ รูทีนอะไรเล็กๆประจำวันนะคะที่เราชอบมีความสุขเช่นการรดน้ำต้นไม้ปลูกต้นไม้หรือว่าบางคนอาจจะเป็นชงกาแฟชงชาทำมัทฉะหรืออะไรก็ได้ที่แบบเหมือนเป็นพิธีการเป็น ritual เล็กๆที่แบบ อย่างน้อยแค่ช่วงไม่กี่นาทีหรือ10นาทีที่เราได้อยู่กับตัวเองอย่างสงบ ปิดท้ายด้วย Angel Answer นะคะอยากจะบอกอะไรกับคนโสดชาวธาตุไฟ In the near future อีกไม่นาน อีกไม่นานก็น่าจะรู้เรื่องแล้ว ใช่ไหมขออีกใบหนึ่งนะ ขอแค่คุณเชื่อมั่นและวางใจ ยิ่งใบนี้ออกมาเนี่ย ยิ่ง confirm กับตรงนี้ที่บอกว่ามันถึงจังหวะแล้วแหละที่คุณจะได้รับของขวัญจากจักรวาล ได้รับความรักดีๆ สักทีหนึ่ง ถ้าคุณเชื่อนะคะ ณ วันนี้ขอให้คุณแบบ เชื่อ แล้วส่งสัญญาณไปเลยว่า ฉันเชื่อ ว่าความรักที่ดีจะเกิดขึ้นกับฉันอะไรแบบเนี้ย ฉันจะได้มีความรักที่ดีกับคนรักที่ดี แบบไหนจุดๆๆให้คุณเชื่อแบบนั้น คิดแบบนั้น แล้วก็ส่งสัญญาณมันออกไป ให้จักรวาลให้โชคชะตาได้รับรู้นะคะ แล้วมองว่าพลังงานเนี้ย ไม่นาน in the near future ไม่นานเกินรอ คุณอาจจะได้มีการเปลี่ยนแปลงสถานะอะไรก็ได้นะ ก็เป็นพลังงานนี้นะคะสำหรับสถานการณ์ความรักในเดือนพฤศจิกายนสำหรับคนโสดชาวธาตุไฟค่ะ ก็ขอให้สุขสมหวังในความรักนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังค่ะ ขอบคุณที่กดไลค์กด Subscribe แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ